ช่อง Thailand Auto ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ Sukhoi SU-37 รุ่นปี 2026 ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านสมรรถนะ ความคล่องตัวและเทคโนโลยีการรบอัจฉริยะ SU-37 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นตำนานที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นอย่างมากโดยทีมวิศวกรรัสเซีย เพื่อให้ตอบโจทย์การรบในยุคดิจิทัลและการทำสงครามทางอากาศรูปแบบใหม่ Sukhoi SU-37 ปี 2026 เป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ถูกออกแบบให้สามารถทำงานได้ทั้งในภารกิจอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ใช้เทคโนโลยีควบคุมแรงขับทิศทางแบบ 3 มิติหรือ Thrust Vectoring Nacelle ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้อย่างยืดหยุ่นและคล่องแคล่วมากกว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไป จุดเด่นนี้ทำให้ SU-37 เป็นที่รู้จักในฐานะเครื่องบินที่มีความสามารถด้านการต่อสู้ระยะประชิดสูงมาก พร้อมทั้งยังสามารถหลบหลีกขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ของ SU-37 ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังมากขึ้น สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมท 2 และมีระบบควบคุมการใช้พลังงานที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ช่วยเพิ่มระยะทางการบินและเวลาปฏิบัติภารกิจ ระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายแบบ AESA รุ่นใหม่ยังช่วยให้นักบินสามารถติดตามและล็อกเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกลและมีความแม่นยำสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังถูกพัฒนาให้มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายรบแบบทันสมัย เพื่อให้การสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินและฐานปฏิบัติการเป็นไปอย่างราบรื่น ในห้องนักบินของ SU-37 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลแบบ HUD และระบบควบคุมสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบ AI ช่วยประเมินสถานการณ์รบและให้คำแนะนำการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้และลดความผิดพลาดของมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม SU-37 ยังมาพร้อมระบบอาวุธที่ทรงพลัง เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงและระเบิดนำวิถีอัจฉริยะภายในช่องบรรจุอาวุธในลำตัว เพื่อช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู เครื่องบินยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นโดยไม่กระทบต่อสมรรถนะในการบิน ทำให้ SU-37 เป็นเครื่องบินที่เหมาะกับการโจมตีทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น Sukhoi SU-37 ปี 2026 จึงถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมการบินรัสเซีย และเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดเครื่องบินขับไล่ระดับโลกในยุคปัจจุบัน อย่าลืมติดตามช่อง Thailand Auto เพื่อรับชมรีวิวเครื่องบินรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลกก่อนใคร หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเสนอคอนเทนต์ใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง